ครับผมทันตแพทย์เจิมพลภูมิตระกูลนะครับ ขณะนี้ก็ ทำงานอยู่ที่ เป็นกรรมการบริหารอยู่บมจ.โรงพยาบาลรามคำแหงจำกัดมหาชน แล้วก็เป็นเจ้าหน้าที่คณะบริหารของโรงพยาบาลสุขุมวิท ผมจบจากคณะบริหารธุรกิจนิด้านะครับ เป็นหลักสูตร Young Executive MBA รุ่นแรกเป็นรุ่นที่1ครับ จริงๆแล้ว เคล็ดลับในการสร้างแรงบันดาลใจของผมจริงๆก็คือ เราถือว่าเวลาที่เราทำงานให้กับองค์กรเนี่ย นะครับเราอยากจะทำงานที่เรารัก เราอยากจะพัฒนาองค์กรให้ก้าวหน้าไปเพราะฉะนั้นการทำงานที่ หนักแล้วก็การทำงานที่ต้องใช้ความอุตสาหะที่ทำให้ถึงเป้าหมายเนี่ยก็เป็นเรื่องที่สำคัญสำหรับผมนะครับโอเค ก็รู้สึกดีใจครับแล้วก็ภูมิใจที่นิด้าจัดงานวันนี้ขึ้นมานะครับแล้ว ก็เป็นรางวัลที่เป็นกำลังใจให้ผมจะได้ทำงานต่อไปแล้วก็อยากจะทำงานให้ดีอยากจะทำงานให้บรรลุเป้าหมายแล้วก็พัฒนาองค์กรซึ่งจริงๆแล้วก็คือ การทำให้ ภาพรวมของประเทศ ดีขึ้นนะครับ จริงๆแล้ว การเรียนเนี่ยก็เป็นการที่ทำให้เรารู้มากขึ้นนะครับแต่การรู้มากหรือรู้เยอะ ก็ไม่ได้เป็นเครื่องการันตีว่าเราจะประสบความสำเร็จนะครับ การที่เราจะสามารถทำงานกับคน ออกไปและสามารถทำงานกับคนหรือทำงานที่ วางเป้าหมายผ่านคนผ่าน network ของเราเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญเพราะฉะนั้นการที่เราจะมอง งานของเราก็คือเราต้องมองเรื่องการสร้างทีมงานสร้างคนในองค์กรของเรา เพื่อให้เขา สามารถที่จะเข้าใจในสิ่งที่เรากำลังจะทำแล้วก็ผลักดันองค์กรให้ก้าวหน้าแล้วก็ประสบความสำเร็จ นะครับเพราะฉะนั้นการทำงานกับคนเป็นเรื่องที่สำคัญนะครับ